อีกการเมืองเมื่อก่อนเป็นสนามเล็กแต่ปัจจุบันเป็นสนามใหญ่ก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับซึ่งล่าสุดกกต.กับรัฐบาลได้หารือตรงกันแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งในสนามแรกเนี่ยจะเริ่มออกสตาร์ทตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้แล้วนะครับ ออกสตาร์ทแน่นอนมีการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างแน่นอนนับตั้งแต่ที่คสช.เข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเป็นระยะเวลาร่วมๆหกปีเต็มนะครับที่ประเทศไทยของเราไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นแม้แต่ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เราต้องพูดกันให้ชัดก่อนว่าก่อนยุคคสช.เนี่ยการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับเป็นการดุลกันระหว่างขั้วอำนาจไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของประชาธิปัตย์ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคการเมืองขนาดกลางหรือว่ากลุ่มอิสระต่างๆเมื่อก่อนมีช้อยเท่านี้นะครับ แต่คุณผู้ชมดูสิครับว่าภายหลังจากการยึดอำนาจมีการจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐมีการถือกำเนิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งต่อมากลายเป็นพรรคก้าวไกลและก็แตกหน่อออกมาเป็นคณะก้าวหน้าหลังจากที่กรรมการบริหารพรรคถูกยุบ ขั้วการต่อสู้ทางการเมืองเปลี่ยนครับเปลี่ยนไปหมดเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นรอบนี้ จะไม่ใช่การสู้กันระหว่างแค่ซีกประชาธิปัตย์ซีกของเพื่อไทยแล้วก็กลุ่มอิสระต่างๆนะครับแต่มีช้อยใหม่ก็คือขั้วอำนาจที่บิ๊กเบิ้มกว่าประชาธิปัตย์ซะด้วยซ้ำไปก็คือพลังประชารัฐพลเอกประวิตรส่งสัญญาณแล้วนะครับส่งทุกเขตนะผมว่านะครับอันนี้ต้องว่าตามตรงนะครับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับฟังจาก ซุ้มเสียงของพลเอกประวิตรเนี่ย ส่งแหลกแน่ส่งครบแน่ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกันก็คือคณะก้าวหน้าเพราะเขาถูกยุบจากอนาคตใหม่เขาก็ลงมาสู้กับสนามการเลือกตั้งท้องถิ่นแบบเต็มตัว นะก็คือคณะก้าวหน้า เอฟ ซี อนาคตใหม่เลือกแน่นอน เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ล่าสุดนะครับเราใช้คำว่าแบบนี้เลยนะฮะท้องถิ่นสะเทือนธนาธรกางแผนสู้คณะก้าวหน้าไม่มีใครทำมาก่อน คุณธนาธรก็ ถึงขนาดโฆษณาเลยนะฮะว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ณขณะนี้ไม่มีใครทำมาก่อนแน่นอน เขาบอกแบบนี้ว่าคณะก้าวหน้าทำการเมืองท้องถิ่นตั้งใจทำปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนประเทศไทยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย แห่งแบ่งเป็นระดับ จังหวัดอบจระดับเทศบาลระดับอบตแบบพิเศษกรุงเทพพัทยาคณะก้าวหน้ามีคนที่จะลงในนามคณะก้าวหน้าแล้วเจ็ดร้อยคนไม่มีใครเคยทำมาก่อนที่ส่งผู้สมัครลงแข่งขันการเมืองท้องถิ่นในชื่อเดียวมีแคมเปญหาเสียงแบบเดียวกันมีแนวอุดมการณ์แบบเดียวกันมีนโยบายแบบเดียวกันทั่วประเทศไม่เคยมีใครทำมาก่อนนี่คือความทะเยอทะยานการเมืองที่ใหญ่มากดังนั้นจำเป็นต้องมีกรอบความคิดผู้สมัครไม่ว่าจะตำแหน่งนายกสมาชิกสภาเราเรียกร้องให้มีจุดยืนร่วมกัน ข้อที่หนึ่งต้องเป็นคนที่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยเมื่อท่านมาสมัครในนามคณะก้าวหน้าแต่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจคสช.คงไม่ได้ครับหรือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกก็คงไม่ได้ครับเคมีไม่ตรงกันจุดยืนทางการเมืองไม่ตรงกันข้อที่สองเรายึดการทำงานแบบเดิม ของพรรคอนาคตใหม่นั่นก็คือการที่เราจะไม่ซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงทั่วประเทศกว่าเจ็ดร้อยแห่งที่ส่งลงจะไม่ซื้อเสียงไม่แจกเงินตามบ้านคณะก้าวหน้าไม่ทำเราจะต่อสู้ด้วยความคิดต่อสู้ด้วยนโยบายต่อสู้ด้วยความจริงใจความหวังดีที่จะพัฒนาบ้านเมืองของเรานี่ฮะ คือหลังจากที่ก้าวหน้าเขาประกาศเตรียมส่งผู้สมัครเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมันก็มีการแฉของผู้สมัครของว่าที่ผู้สมัครบางกลุ่มเหมือนกันที่บอกว่ามีการเรียกเก็บเงินกันนะครับของคนที่จะลงสมัครนะครับว่าต้องจ่ายเงินคนละ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็ว่ากันไปมันเป็นกรณีของการบริหารจัดการภายในนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรแต่เบื้องต้นคุณธนาธรเขา ประกาศเอาไว้ว่านี่คือครั้งแรกของประเทศไทยที่การเลือกตั้ง ท้องถิ่นเนี่ยจะใช้รูปแบบนโยบายเดียวกันจากทีมผู้สมัคร ของทีมเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคุณธนาธรว่าแบบนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามตอนนี้แกก็เดินสายตลอดเลยนะครับอย่างช่วง เ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นว่าไปอีสาน นะครับอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็จะมีพี่น้องเอาผ้าขาวมงขาวม้ามาผูกให้ นะครับ มันแน่ครับการเลือกตั้งท้องถิ่นรอบนี้ทั้งมันทั้งเดือดแน่นอนนะครับมันกว่าสสอีกมั้งผมว่าเนี่ย นะคือเราต้องเข้าใจก่อนว่า จริงๆหลักของการออกแบบประเทศไทย ในสมัยใหม่เนี่ย เราต้องการให้ เกิดการกระจายอำนาจ การกระจายอำนาจที่ดีที่สุดก็คือการกระจายอำนาจภายใต้โครงสร้างการทำงานขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ไล่ตั้งแต่อบต.เทศบาลอบจ.เพราะหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยประชาชนเขาเลือกขึ้นมา และจะต้องเป็นผู้ใช้งบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยตนเองเพราะนั้นเนี่ยคนใช้เงินคนพัฒนากับคนที่เลือกเขาใกล้กัน เขาใกล้กันก็ต้องดูว่าครั้งนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ